สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะพา เพื่อนๆมาชม วาฬบรูด้านะครับ แล้วก็ล่องเรือดูโลมานะครับ ตอนนี้เราจะมาขึ้นเรือกันที่ร้านเจ๋งนะครับ จังหวัด สมุทรสาครนะครับ ตอนนี้ก็ มีเรือสองลำมารอเราแล้วนะครับ ทางทัวร์แจ้งว่า จะ เริ่มออกเรือประมาณ 8 โมงนะครับ 8 โมงเช้า ตรงนี้ก็จะอยู่บริเวณ ปากอ่าว นะครับ ที่จะออกสู่อ่าวไทย ท้องฟ้าวันนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับ แดดไม่แรงแล้วก็ ฝนยังไม่ตก ทางทัวร์ก็มีอาหารมื้อเช้าให้เรา ครับเป็นข้าวต้ม แล้วก็ เดี๋ยวจะมีมื้อกลางวันที่เราเลือกไว้แล้วนะครับ สำหรับทานบนเรือ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของร้านอาหาร ไปครับ ตอนนี้ เขาเรียกลงเรือแล้วครับ เรือที่เราจะไปวันนี้คือเรือพรสวรรค์นาวีนะครับ เดี๋ยวเราต้องข้าม
ซ้ายนะครับซ้ายซ้ายเลี้ยวซ้าย ซ้ายเข้าไปทางออก
เดี๋ยวเข้าห้องก่อนนะครับ
Inside the room, the room condition, the room condition for
นี่ครับเนี่ยครับทางประตูนี้ครับ เดี๋ยวเชิญเข้าห้องก่อนนะครับ
ส่วนของเรือก็จะมีส่วนของ ห้องปรับอากาศนะครับ air condition เย็น นะครับ
เอาท้ายเหรอ เอาท้ายก็ได้
This boat has two deck and designed for whale watching. เรือลำนี้เป็นเรือสองชั้นนะครับผมก็ถูกออกแบบมาเพื่อการดูวาฬโดยเฉพาะนะครับผม โอเค For now we are in the saloon room here. ตอนนี้เราอยู่กันในห้อง saloon นะครับ ใต้ที่นั่งทุกท่านมีเสื้อชูชีพอยู่นะครับผม ตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ แค่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนพอนะครับ Under your seat is life jacket. For now you don't need to wear it, but you need to know where is it, okay? Okay. And we have two toilet back over there and with the flush system. You can do it hard. <laughs> เรามีห้องน้ำสองห้องท้ายเรือนะครับผม ก็ห้องน้ำเป็นระบบ flush สามารถถ่ายหนักถ่ายเบาได้เลยนะครับผม โอเค And in the red bucket over there we have a soft drink and water. Feel free to drink and drink a lot of water. So we use the clockwise to tell the direction of the whale. เวลาเราดูวาฬครับ เราจะไม่บอกว่าวาฬอยู่ทางซ้ายหรือทางขวา ถ้าเราบอกว่าวาฬอยู่ทางซ้ายหรือทางขวาเนี่ยมันจะเป็นซ้ายกับขวาที่กว้างมากๆ ไม่มีอะไรอ้างอิง ลูกค้าจะหาวาฬไม่เจอแล้ว เราเลยใช้รูปแบบของเข็มนาฬิกาในการบอกทิศทางเวลาวาฬขึ้น โดยจะให้หัวเรือเป็นทิศ 12 นาฬิกาตรงเสมอ ไม่ว่าเรือจะหันไปทางไหนก็ตามนะครับ The head of the boat always 12 no matter the boat turn. เวลาเจอวาฬผมก็จะตะโกนบอกว่าวาฬอยู่บ่ายโมง ก็คือเฉียงหัวเรือไปทางขวา หรือ 11 โมงคือเฉียงหัวเรือไปทางซ้ายนั่นเองนะครับ
ในขณะที่เรากำลังเดินทางนั้น เจ้าโลมาอิราวดีก็โดดโชว์ตัวให้เราดูก่อนเลย
In this area, we have many river in Thailand. We have
ตอนนี้เรา ก็กำลัง
about five river in Thailand.
เดินทางออก จากปากอ่าวนะ
For the first one is Bangpakong River,
ครับ สู่ทะเลอ่าว ไทย
Chao Phraya River, Tha Chi River, and Mekong River, and Phetchaburi River. ก็ในหน้าฝนอย่างเนี้ยครับ น้ำจืดจากแผ่นดินใหญ่มันจะพาเอาตะกอนต่างๆ มาด้วย แล้วเกิดการทับถมบริเวณปากอ่าวทำให้เกิดเป็นพื้นที่แบบป่าชายเลนขึ้นมา
ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือนะครับ นี่เป็นห้องขับ อันนี้อยู่ชั้น2ของเรือ สักครู่นี้ก็เห็นปลาโลมาไปแล้วนะครับ บริเวณชายหาด อันนี้พาชมบริเวณเรือ นี่คือภายในของเรือครับ ก็มีแอร์เย็นสบายนะครับห้องนี้ เจอปลาวาฬแล้วครับ ครับ ปลาวาฬขึ้นมาแล้ว
สองตัว นั่นพ่นน้ำแล้ว อันนี้เรากำลังขับเรือไล่ตามน้องวาฬนะคะ น่าจะใช่อยู่ตรงนู้นตรงนู้น ว้าว ไปไหนแล้วลูก
และนี่ก็เป็นภาพที่เราเก็บได้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีทั้ง น้องวาฬที่โผล่น้ำขึ้นมาให้เราได้ชม แล้วก็เนี่ยครับ เป็นภาพที่โผล่มาใกล้เรือนักท่องเที่ยวมากนะครับ รวมถึงเนี่ยโผล่หน้าขึ้นมา น่ารักมาก ก็มีอยู่หลายตัวนะครับสำหรับวันนี้ เนี่ยนะครับโผล่น้ำขึ้นมาแล้วก็พ่นน้ำโชว์เราด้วย อันนี้ก็จะเป็นในช่วงที่เรารับประทานอาหารนะครับ แล้วก็เอาภาพมารีวิวนะครับ ทานเสร็จก็ ลุยต่อครับ เก็บภาพ นี่ก็เป็นภาพ ข้างๆเรือนะครับ พยายามเก็บให้มัน เห็นภาพรวม และนี่เป็นภาพช็อตเด็ดที่ประทับใจมากในวันนี้นะครับ น้องวาฬก็กระโดด เต็มตัวให้เราได้เชยชมนะครับ แล้วก็ ตีน้ำรุนแรงมากนะครับ ภาพอาจจะไม่คมชัดมากเพราะว่าเป็นจังหวะที่ ไม่ทันตั้งตัวนะครับ อันนี้เป็นภาพที่น้องวาฬตีหาง นี่เป็นศาลากลางน้ำครับสมุทรสาคร ตอนนี้เรา กลับมาถึง ท่าเรือนะครับ